สวัสดีครับ มาทะเลรอบนี้อยากบอกว่าผมไม่กลัวแดดเลยนะครับ ผมมีตัวช่วยอีกหนึ่งตัวนะครับ นั่นก็คือบันโรเซ่นะครับ ตัวนี้กระปุกที่สองแล้วนะครับ ตัวนี้ช่วยในเรื่องผิวนะครับ ผิวล้วนๆเลยนะครับ ทำให้ผิวขาวขึ้นนะครับ แล้วก็ผิวใส และที่สำคัญคือหน้าไม่มันนะครับ จัดไปเลยสอง สี่ไหมหรือสอง สองก่อนดีกว่าเนาะ จริงๆกินสี่เม็ดนะครับ เพราะว่ากินเช้ากับก่อนนอนนะครับ เช้าสองก็ก่อนนอนก็สองเม็ดนะครับ อืม เป็นรูปหัวใจให้ลืมลืมโชว์ให้ดูนะครับ นี่ mini heart นะครับ น่ารักมากเลย เป็นอาหารเสริมออร์แกนิกนะครับ สารสกัดธรรมชาติ แบบดีๆเลยนะครับ ดูดูผิวดูผิวโชว์ผิวหน่อย เห็นไหมครับ เนียนไหมครับ ฝากด้วยครับบันโรเซ่นะครับ ผู้หญิงกินได้ผู้ชายกินดีครับ